ขั้นตอนการทำหมูชาชู ใส่ ซุปญี่ปุ่นลงไป แล้วก็ ใส่อะไรอีก เหล้าเกาหลี อะไรวะเนี่ย เออไวน์ น้ำตาล น้ำ ลงไปเลย แล้วก็โชยุ แล้วก็น้ำมันหอยไทยนะครับ เสร็จแล้วเรา มาดูหมูกันนะครับ เรามาพันหมูเป็น กลมๆนะครับม้วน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 เลยนี่ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันเสียบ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  เสียบเข้าไปเลยนะครับ นั่นแหละ เสียบไปเสียบเข้าไปเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปนั่นแหละอย่าให้มันหลุดเสียบเข้าไปอ่ะ เสียบให้แน่นๆ เสียบให้แน่นๆเช็คก่อน นะครับแล้วไปจุ่มกับ เมื่อกี้นะครับน้ำหมักของเรา เราทำไว้นะครับราดเข้าไปครับราดเข้าไปเอาเทเข้าไปเทเข้าไปเอาเทเข้าไปเทเข้าไปเอาราดเข้าไปอ้าวเสร็จแล้วขึ้นเตาครับ ขึ้นเตาเลยครับอืมนั่นแหละพลิกไปพลิกมาเลยครับ ตั้งไฟให้ร้อนนะครับแดงๆเลยครับ เปิดให้สุดเลยนะครับเตาเรา นั่นแหละ ย่างเข้าไปครับ ย่างเข้าไป ย่างแล้วก็ทา เสร็จแล้วก็ มามาหั่นกัน นี่นะครับหั่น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 บางๆ อ่าเดี๋ยวเราไปใส่ กับราเมงของเรานะครับหั่นบางๆนะฮะ นี่ หั่นเข้าไปหั่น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  หั่นเยอะๆโอ้ยร้อน โอ้ยร้อน หั่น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 เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอ